ท่ามกลางบรรยากาศเขม้องอเกรงพลันเสียงโลหะก้องกังวานแพร่ดัง ติดต่อกันเป็นพืชเตากลั่นโอสถที่แลดูยิ่งใหญ่อลังการถูกผู้เข้าแข่งขัน แต่ละคนนำออกมาจากแหวนบรรจุสุดท้ายตกกระแทกพื้นตรงหน้า ติดไฟ เตากลั่นกระทบพื้นเสียงตะเบงตามติดพลันเปลวเพลิงหลากสีที่สงบสำรวมสายแล้วสายเล่าก็ลุกคืบอในเตากลั่นเหล่านั้น ชั่วเวลาสั้นๆอุณหภูมิของพสุธาอากาศผืนนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มองดูเตากลั่นโอสถมากมายรายล้อมรอบกาย สีหน้าเซียวเหยียนค่อยๆเคร่งครัดขึ้นแต่เขากลับไม่นำเตากลั่นออกมาเพียงยื่นมือขวาออกช้าๆจากนั้นกำวูบเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงแซมขาวเล็กน้อยก็ลุกโชนขึ้นมา ครืน ทันทีที่เปลวเพลิงนี้ปรากฏก็ขยายตัวพรวดพราดห้วงพริบตาก็อบอวลเหนือศีรษะเซียวเหยียนราวกับเมฆอัคคีก้อนหนึ่งจากนั้นเมฆอัคคีผนึกตัวเป็นเตากลั่นโอสถสีน้ำตาลม่วงเตาหนึ่งท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของฝูงชน นี่คือ ไฟวิเศษ ฝีมือบังคับไฟที่ยอดเยี่ยมนักแต่ผนึกเปลวเพลิงเป็นเตากลั่นเช่นนี้หรือไม่กลัวว่าจะควบคุมไม่อยู่ขณะที่หลอมสร้างโอสถ การแสดงฝีมือของเซียวเหยียนเรียกสายตาตระหนกกังขาโดยรอบ ทันทีตามติดด้วยเสียงพึมพำแผ่วๆแพร่ดัง เตาอัคคีค่อยๆลอยขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียนสภาพอันแข็งแกร่งคงทนนั้นทำให้มหาปรมาจารย์ปรุงยาหลายคนต้องตีหน้าเครียด บังคับไฟวิเศษได้ร่ำชองคล่องแคล่วถึงขั้นนี้ นี่ต้องมีพลังควบคุมและพลังจิตวิญญาณที่แก่กล้าปานใด เฒ่าโหวอที่อยู่ไม่ไกลก็ถูกความเคลื่อนไหวทางด้านนี้ดึงดูดสายตา เช่นกันเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนแค่นเสียงหัวเราะเย็นชา ลีลาสวยงามแต่หาประโยชน์อันใดมิได้คนหนุ่มก็คือคนหนุ่ม มองดูเตาอัคคีตรงหน้าเซียวเหยียนงอนิ้วดีดเบาๆพลันเปลวไฟลุกพี่บอในเตากลั่นหนึ่งเสียงดังฟูกลายเป็นมังกรไฟตัวหนึ่งแหวกว่ายฉอวัดเฉวียนกลางเตากลั่นโอสถ ผนึกเตากลั่นสำเร็จเซียวเหยียนกลับมิได้ลงมือปรุงทันทีแต่หลับตาลงช้าๆ เห็นพฤติการแปลกๆของเขาผู้คนโดยรอบตะลึงงันอีกคำรบแต่พินิจจากการแสดงฝีมือของเซียวเหยียนเมื่อครู่นี้กลับไม่มีผู้ใดสบประมาทบุรุษหนุ่มที่แลดูอ่อนวัยยิ่งคนนี้อีก ไม่รู้ว่าคราวนี้เซียวเหยียนจะหลอมสร้างโอสถชนิดใดในหมู่คนดูเสวียนคงจื่อจ้องมองเซียวเหยียนพลางกล่าวด้วยสีหน้าครุ่นคิด โอสถที่ข้าปรุงได้ส่วนใหญ่เซียวเหยียนก็ฝึกหัดมาแล้วเช่นกันโอสถระดับเก้าในอดีตข้าหลอมสร้างไม่สำเร็จฉะนั้นถ่ายทอดให้เขาแค่สองชนิดเท่านั้นเย่าเหล่ากล่าว บรรลุถึงระดับชั้นนี้สูตรโอสถยิ่งทวีความสำคัญหากไม่มีสูตรโอสถระดับเก้าใครจะหลอมสร้างออกมานั่นคือเรื่องเพ้อฝันทว่าระดับความหายากของโอสถระดับเก้าไม่น้อยหน้าไปกว่าเคล็ดวิชาหรือทักษะยุทธชั้นฟ้าแม้กระทั่งเย่าเหล่าเองเก็บรวบรวมอยู่นานหลายปียังมีแค่สูตรโอสถระดับเก้าแค่สองม้วนหนำซ้ำยังเป็นโอสถทิพย์ซึ่งเป็นชั้นต่ำสุดของระดับเก้าด้วย ขณะเย่าเหล่ากล่าวจบเซียวเหยียนบนสนามพลันลืมตาเขาจีบนิ้วสองนิ้วเม็ดกลมสีเขียวหยกเม็ดหนึ่งก็ปรากฏขึ้นระหว่างนิ้วทั้งสอง ผลโพธิ เขาจะหลอมสร้างโอสถโพธิ เห็นเม็ดกลมสีเขียวหยกนั้นชนชั้นรู้ลึกรู้จริงอย่างพวกเย่าเหล่า มองออกถึงเป้าหมายของเซียวเหยียนในปราดเดียว โอสถโพธิเพียงสร้างสายฟ้าโอสถได้แค่เก้าสี อาศัยสิ่งนี้เอาชนะเฒ่าโหวเหมือนจะลำบากอยู่บ้าง เสวียนอีมั่นคิ้วเล็กน้อยขณะกล่าว ไม่ง่ายจริงๆหากจะคว้าชัยด้วยโอสถโพธิ เสวียนคงจื่อและเทียนเหลยจื่อขมวดคิ้วแน่นเช่นกัน พวกเขาทราบจากเย่าเหล่าว่าเวลานี้เซียวเหยียนเป็นผู้แกร่งกล้าระดับเทพยุทธเต็มตัว แม้ไม่ได้บอกว่าจิตวิญญาณอยู่ในเขตแดนใด แต่ต้องบรรลุถึงเขตแดนมหาตอมันแล้วอย่างแน่นอนความสามารถเช่นนี้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติที่จะหลอมสร้างโอสถระดับเก้าแล้ว แต่ที่พวกเขาคาใจก็คือเหตุใดเซียวเหยียนถึงยังเลือกโอสถโพธิ คงมีแผนของตัวเอง เย่าเหล่านิ่งไปเล็กน้อยด้วยความมั่นใจที่มีต่อเซียวเหยียน เขาไม่คิดว่าเซียวเหยียนจะมีความคิดดูแคลนคู่ต่อสู้ในเวลาสำคัญเช่นนี้ ขณะนำผลโพธิออกมาเซียวเหยียนชำเลืองมาที่พวกเย่าเหล่าแอวบหนึ่งหลังเห็นคนเหล่านั้นมุ่งคิ้วเล็กน้อย เขากลับระบายยิ้มบางคนอื่นรู้แค่ว่าประสบการณ์ปรุงยาของเขาอ่อนด้อยกว่ารุ่นอาวุโสอย่างเฒ่าโหวไม่ผิดตามเหตุผลแล้วประสบการณ์ของเขาเทียบผู้เฒ่าทั้งหลายที่ฝึกฝีมือมานานเป็นร้อยปีไม่ได้แต่เสียดายเขาเคยบรรลุแจ้งใต้ต้นโพธิเวียนว่ายร้อยภพนั่นทำให้เขาได้รับผลดีมากมายเหลือประมาณ และประสบการณ์ด้านหลอมสร้างโอสถก็คือหนึ่งในผลดีนั้น ฟิว นำผลโพธิออกมาเซียวเหยียนปาดมือบนอากาศเบื้องหน้า สมุนไพรนานาชนิดลอยลิ่วจากแหวนบรรจุออกมาไม่ขาดสาย แค่พริบตาก็เรียงรายแน่นขนาดเหนือศีรษะเขา ลองกะคร่าวๆน่าจะไม่ต่ำกว่าพันชนิดปริมาณที่น่ากลัวปานนี้แม้แต่นักปรุงโอสถทั่วสนามยังอดอึ้งงันมิได้ กับความอัศจรรย์ใจของฝูงชนเซียวเหยียนกลับไม่รู้สึกรู้สม ยกนิ้วจิ้มอากาศเบาๆในทานสมุนไพรนั้นพลันมีสมุนไพรกลุ่มหนึ่งแยกตัวออกมาพุ่งลงเตากลั่นสุดท้ายถูกมังกรไฟตัวนั้นเขมือบในคำเดียว กลางอากาศสมุนไพรที่เรียงรายแน่นขนาดลอยเข้าเตากลั่นอย่างต่อเนื่องภายใต้การควบคุมของเซียวเหยียน เวลาไม่กี่นาทีสั้นๆคลื่นพลังงานสุดสะพรึงชนิดหนึ่งก็แผ่ซ่านจากเตากลั่นโอสถทำให้ห้วงอากาศโดยรอบเริ่มสั่นกระเพื่อม สมุนไพรมากมายปานนี้เกินจำนวนสำหรับโอสถโพธิแล้วหรือเขาไม่ได้หลอมสร้างโอสถโพธิ แต่สมุนไพรส่วนใหญ่นั่นไฉนคล้ายคลึงกับการหลอมสร้างโอสถโพธิเสวียนคงจื่อมุ่งคิ้วพึมพำสำหรับคำถามของเขาพวกเย่าเหล่าสามคนได้แต่ส่ายหน้าเนิบเนิบพวกเขาไม่ชัดแจ้งเช่นกันว่าเซียวเหยียนต้องการทำสิ่งใดกันแน่ ทำได้แค่รอคอยผลลัพธ์สุดท้าย หลายคนถอนใจแผ่วเบาสะกดความกังขาในใจเริ่มจดจ่อสมาธิไปที่การแข่งขันกลางสนาม ตอนนี้ เซียวเหยียนหลอมสร้างโอสถแม้ค่อนข้างครึกโครมแต่ไม่ถึงกับทำให้สายตาทุกคู่จับนิ่งอยู่ที่เขาตลอดเวลาที่นี่คือหอคอยโอสถน้อยคับข้างด้วยมหาปรมาจารย์ปรุงยาที่เคยมีชื่อเสียงกึกก้องบนทวีปมัชชิมสายตาของคนเหล่านี้ไม่เพียงสูงล้ำหนำซ้ำพวกนักปรุงโอสถที่อยู่บนเวทีเดียวกับเซียวเหยียนก็มิใช่ตะเกียงพร่องน้ำมันระหว่างแต่ละคนหลอมสร้างล้วนมีเสียงลมฟ้าคะนองไล่หลางแลดูยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กันการประลองเช่นนี้หากวางไว้บนทวีปมัชชิมไม่ทราบจะทำให้นักปรุงโอสถกอมากน้อยเคลิบเคลิ้มตาลอยบนลานกว้างที่ดารดาษไปด้วยเตากอล้นโอสถนอกจากเซียวเหยียนแล้วจุดที่ดึงดูดสายตาสูงสุดไม่มีใครเกินหน้าเฒ่าโหวคนนั้นไม่ว่าตัวประหลาดเฒ่าคนนี้จะน่ารังเกียจปานใดแต่ฝีมือปรุงยาของเขากลับไม่เป็นที่คลางแคลงสามารถท้าชิงตำแหน่งผู้ชนะเลิศกับย่าวเหล่าในงานชุมนุมโอสถนี่เพียงพอพิสูจน์ถึงพรสวรรค์อันโดดเด่นของเขายิ่งกว่านั้นเฒ่าโหวในเวลานี้ก็มิใช่หนุ่มน้อยเหมือนปีนั้นการฝึกฝนที่สั่งสมแรมปีฝีมือปรุงยาของเขายิ่งสูงขึ้นทวีคูณอย่างไร้ข้อกังขาต่อให้ควานหาจนทั่วหอคอยโอสถน้อยคนที่สามารถเอาชนะเขาก็มีอยู่นับรายได้ ฉะนั้นเฒ่าโหวน่าจะเป็นผู้มีโอกาสคว้าชัยชนะมากที่สุดในการเลือกตำแหน่งผู้อาวุโสคราวนี้ เวลานี้เฒ่าโหวกำลังเพ่งสมาธิอยู่ที่เตากลั่นโอสถรอบกายของเขามีสมุนไพรนานาชนิดหมู่นวลเป็นวงกลมหลายยวงทุกชั่วขณะจะมีสมุนไพรที่อบอวลด้วยพลังงานเข้มข้นหลายต้นถูกเขาโยนลงเตากลั่นจากนั้นหลอมสกัดอย่างว่องไวแต่ละขั้นตอนคล่องแคล่วลื่นไหลลีลาในขณะยกมือยกไม้ยิ่งสะท้อนราศีมหาปรมาจารย์แห่งยุค เหนือเวทีศิลาผู้อาวุโสเจ็ดคนกวาดสายตามองดูสนามแข่งช้าช้าสุดท้ายค่อยผงกศีรษะเล็กน้อย ดูท่าเฒ่าโหวมีโอกาสชนะสูงมากผู้อาวุโสคนหนึ่งแลเห็นลีลาชั้นเชิงของเฒ่าโหวอดจะยิ้มกล่าวมิได้ ได้ยินคำพูดของเขาผู้อาวุโสอื่นๆต่างผงกศีรษะเห็นด้วยฝีมือปรุงยาของเฒ่าโหวเปรียบกับพวกเขาจัดว่าสูสีก้ำกึ่งตรงใจกลางของคนกลุ่มนี้ผู้อาวุโสใหญ่ที่สวมชุดผ้ากระสอบคนนั้นกลับมิได้ปริปากสองมือซุกในแขนเสื้อสายตาเฉยชากลับเคลื่อนไปตำแหน่งของเซียวเหยียนหลายปีมานี้คนที่สามารถทำให้เขามองไม่ออกมีอยู่น้อยยิ่งกว่าน้อยทว่าบุรุษหนุ่มที่ชื่อเซียวเหยียนคนนั้นไม่ทราบเพราะเหตุใดทำให้เขาบังเกิดความรู้สึกเช่นนั้นขึ้นมาอีก ความรู้สึกชนิดนี้ทำให้เขามีลางสังหรณ์บางอย่างการคัดเลือกครั้งนี้อาจจะมีม้ามืดที่มืดยิ่งกว่ามืดโผล่ออกมาตัวหนึ่ง การหลอมสร้างโอสถโดยเฉพาะโอสถระดับสูงต้องใช้เวลาค่อนข้างมากอย่างเช่นพวกเซียวเหยียนที่เป็นนักปรุงโอสถระดับชั้นนี้หลอมสร้างแต่ละที่กินเวลาสิบวันครึ่งเดือนคือเรื่องปกติสำหรับจุดนี้บรรดานักปรุงโอสถโดยรอบต่างตระหนักดีฉะนั้นไม่แสดงท่าที่หงุดหงิดรำคาญใจตรงข้ามกลับชมดูอย่างเพลิดเพลินดังคำว่าคนนอกวงการดูเอาสนุกคนในวงการดูเอาวิชาการประลองปรุงยาเหล่านี้คนอื่นอาจรู้สึกน่าเบื่อแต่สำหรับพวกเขาแล้วกลับตื่นตาเร้าใจอย่างหาที่เปรียบมิได้ กาลเวลาหมุนผ่านพริบตาเดียวห้าวันล่วงเลยในห้าวันนี้มีคลื่นพลังงานสับสนแผ่พุ่งออกมาจากเตากลั่นมากมายสุดท้ายเกิดการปะทุรุนแรงทำให้สารสกัดสมุนไพรจำนวนมากในเตากลั่นมอดมลายในพริบตาทว่าหามีผู้ใดท้อแท้กับความล้มเหลวเหล่านี้สำหรับคนในสนามแข่งแล้วนี่เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งใครก็ไม่อาจรับประกันว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จเต็มร้อยต่อให้เป็นเซียวเหยียนก็ไม่กล้าพูดวาจาประโยคนี้เพราะในห้าวันที่ผ่านมาเขาล้มเหลวหลายต่อหลายครั้งและเสียสมุนไพรไปแล้วสามเตา ความผิดพลาดแต่ละครั้งล้วนมีสาเหตุต่างๆนานาแต่ที่โชคดีก็คือหลังความล้มเหลวสามครั้งการหลอมสร้างของเซียวเหยียนยิ่งลื่นไหลดั่งใจนึกแสดงว่าได้รับบทเรียนจากความพลาดพลั้งมิใช่น้อยทว่าหลังห้าวันผ่านไปการหลอมสร้างถัดจากนั้นทุกคนเริ่มเดินเข้าสู่ครรลองที่ถูกที่ควรจำนวนครั้งของความผิดพลาดค่อยๆลดลงด้วยเหตุนี้เมื่อเวลาผ่านพ้นไปอีกห้าวันในเตากลั่นของบางคนเริ่มมีเค้าโครงของตัวอ่อนโอสถให้เห็นและคลื่นไหวสะเทือนในพสุธาอากาศโดยรอบก็ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ เวลานานเข้าบรรยากาศบนลานกว้างกลับตึงเครียดกว่าเดิมทุกคนรู้สึกได้ว่าช่วงเวลาที่สนุกเร้าใจสูงสุดอยู่ไม่ไกลแล้ว ครืน บนฟ้าก้อนเมฆครึ้มดำผุดโผล่อสนีบาตแลบแปลบราวอสรพิษสีเงินลดเลี้ยวในก้อนเมฆอึดใจถัดมาก้อนเมฆค่อยๆปรากฏสีสันเป็นชั้นๆกระทั่งบรรลุถึงเจ็ดสีค่อยชะลอหยุดลงสายฟ้าโอสถเจ็ดสี นี่หากวางไว้บนทวีปมัชฌิมย่อมจะนำมาซึ่งสายตาสะเทือนขวัญสุดขนานับทว่าเมื่ออยู่ตรงนี้คนไม่น้อยกลับส่ายหน้าไปมาเมื่อแลเห็นสายฟ้าโอสถเจ็ดสีผลสำเร็จเช่นนี้ไม่อาจคว้าชัยอย่างเด็ดขาดเพราะในช่วงสามวันนี้พวกเขาได้เห็นสายฟ้าโอสถเจ็ดสีมาห้าหกครั้งแล้ว สายฟ้าโอสถเจ็ดสีอีกแล้วเสวียนคงจื่อแงนมองบนฟ้ายิ้มกล่าวตาเฒ่าหลินคงละเหี่ยใจน่าดูเย่าเหล่ายิ้มกล่าวมองดูผู้สูงวัยคนที่สร้างสายฟ้าโอสถได้เจ็ดสียามนี้ผู้สูงวัยคนนั้นกำลังส่ายหน้าอย่างเหนื่อยหน่ายชัดเจนว่าไม่พอใจผลงานของตนเอง เสวียนอีผงกศีรษะยิ้มยิ้มเช่นกันจากนั้นเลื่อนสายตาไปที่เซียวเหยียนกล่าวเสียงเบาว่าตอนนี้ในสนามเหมือนจะมีแค่เจ้าหนุ่มนี่คนเดียวที่ยังใจเย็นอยู่ได้ พอฟังเย่าเหล่าพยักหน้ายิ้มเจื่อนคนอื่นๆบ้างก็เรียกสายฟ้าโอสถออกมาได้แล้วบ้างก็มีเค้าโครงของตัวอ่อนโอสถให้เห็นแล้วแต่ในเตากลั่นของเจ้าหนุ่มนี่ไม่มีปฏิกิริยาสักนิดหนำซ้ำใบหน้าของเซียวเหยียนปราศจากวี่แววร้อนรนก็ไม่ทราบเป็นเพราะสุขุมเยือกเย็นจริงๆหรือผิดซ้ำผิดซากจนหมดอารมณ์ไปแล้ว เฒ่าโหวน่าจะผนึกโอสถสำเร็จได้ในสามวันถ้าข้าดูไม่ผิดโอสถที่เขาหลอมสร้างคราวนี้น่าจะเป็นโอสถมารอัคนีชิงเสียนหากหลอมสร้างสำเร็จจะก่อเกิดสายฟ้าโอสถได้เก้าสี เสวียนคงจือกล่าวอืมตาแก่นี่ฝีมือปรุงยารุดหน้าไม่น้อยจริงๆเย่าเหล่าผงกศีรษะพลางกล่าว ถ้าเซียวเหยียนอยากเอาชนะเขาก็ต้องหลอมสร้างโอสถระดับเก้าแต่โอสถโพธิต่อให้กระตุ้นอย่างไรก็ไปไม่ถึงระดับเก้าเสวียนอีกล่าว แม้เซียวเหยียนเคยใช้ออกด้วยวิธีการบางอย่างยกระดับคุณภาพของโอสถในงานชุมนุมโอสถวันนั้นแต่ตอนนี้กลับใช้ออกด้วยวิธีนั้นไม่ได้อย่างไรระดับเก้ากับระดับแปดก็แตกต่างกันสิ้นเชิง เขาคงมีแผนของเขากระมัง เย่าเหล่าได้แต่กล่าวเช่นนี้ไม่อาจปฏิเสธว่าตอนนี้เขาเริ่มเครียดเล็กน้อยสมุนไพรที่เซียวเหยียนกำลังหลอมสกัดไม่มีชนิดใดอยู่ในรายชื่อที่ระบุไว้ในสูตรโอสถระดับเก้าสองชนิดที่เขาถ่ายทอดให้ซึ่งหมายความว่าถ้าไม่เพราะเซียวเหยียนมีสูตรโอสถระดับเก้าชนิดอื่นเช่นนั้นเจ้าหนุ่มนี่ก็กำลังจับแพะชนแกะเวลาสามวันผ่านไปในพริบตาบนสนามแข่งตอนนี้เหลือคนที่ยังหลอมสร้างโอสถอยู่ไม่กี่คนแล้วคนอื่นๆส่วนใหญ่หลังสร้างสายฟ้าโอสถสำเร็จก็ล่าถอยออกไปเวลานี้สายตาเกือบทั้งหมดจดจ่อบนร่างเฒ่าโหวและเซียวเหยียนโอสถของเฒ่าโหวทุกคนจำแนกแยกแยะได้ถ้าปรุงสำเร็จจะปรากฏสายฟ้าโอสถเก้าสีนี่คือผลงานสูงสุดในสนามตอนนี้ ส่วนเซียวเหยียนกลับเรียกสายตาผู้ชมมาได้เพราะพฤติการพิลึกกึกกือเพราะตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ในเตากลั่นของเขาไม่เคยปรากฏร่องรอยของตัวอ่อนโอสถให้เห็นมีเพียงมังกรไฟตัวนั้นแหวกว่ายวนเวียนตลอดเวลาแต่ในมังกรไฟตัวนี้พวกเขาก็ไม่รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของโอสถเช่นกัน ครั้นขณะฝูงชนพิศวงงงงวยห้วงพสุธาอากาศพลันมีเสียงทุบต่ำดังขึ้นคลื่นพลังที่แกร่งกร้าวสุดขีดจู่ๆแผ่กระจายออกตามด้วยชั้นเมฆเริ่มก่อตัวบนท้องฟ้า โอสถของเฒ่าโหวใกล้สำเร็จแล้วแลเห็นฉากนี้พลันมีคนเปล่งเสียงอุทาน ภายใต้สายตาจับจ้องมากมายเฒ่าโหวลุกยืนขึ้นอย่างเหิมอีกคึกคักบนใบหน้าที่ราวกับคนตายปรากฏรอยยิ้มอัปลักษณ์ขึ้นตามด้วยแค่นหัวเราะและมองไปยังพื้นที่ของเซียวเหยียนแอวบหนึ่งสองมือพายโล่หลังแหงนมองชั้นเมฆบนแผ่นฟ้าตรงนั้นเริ่มปรากฏสีสันเก้าสีอย่างที่คาดไว้หลังจากปั่นป่วนม้วนตลบอยู่พักหนึ่งเป็นสายฟ้าโอสถเก้าสีจริงด้วย เห็นเช่นนั้นฝูงชนส่งเสียงอุทานอย่างสุดระงับ ฮ่าฮ่าเย่าเฉินดูท่าคราวนี้เราผู้เฒ่าจะชนะ เฒ่าโหวอแงนมองเมฆสายฟ้าอึดใจถัดมาหันหน้าไปทางเย่าเหล่ากล่าวด้วยรอยยิ้มเย็น ได้ฟังข้าพูดของเขาเย่าเหล่าอดมุ่นคิ้วมิได้ขณะจะโต้ตอบกลับปรากฏเสียงหัวเราะชื่อชาดังขึ้น นั่นก็ไม่แน่ ได้ยินคำนี้เฒ่าโหวอนิ่วหน้ากวาดตาไปทางต้นเสียงกลับเห็นเซียวเหยียนที่หลับตามาตลอดกำลังลืมตาลืมตาขึ้นช้าๆ